กรานต์ไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
Ladies and gentlemen, the time that all of you have been waiting for has arrived.
พี่ๆทุกท่านนะ คะวันนี้ป๊อปปี้พาพี่ๆมาชมนะ
We are about to kick off today's celebration with the first performance of the day.
คะ พิธีเปิดงาน เทศกาลสงกรานต์ประเพณีไทยนะคะ
ทุกท่านครับผม
ไทยแลนด์นะคะ
ในช่วงเวลานี้ฮะขออนุญาตนะครับ
ก็จะ
เดี๋ยวเราจะทำการเก็บสัญลักษณ์นะครับในพิธีเปิดของเรา
มีนะคะดารานักร้องนะคะ แล้วก็ สองข้างทางเวทีก็จะมีชาวต่างชาตินะคะรอชมนะคะ
สักครู่หนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ให้ พี่น้องสื่อมวลชนของเราได้เก็บภาพท่าน
รอชมพิธีเปิดงานนะคะ
ประธานและท่านคณะประธานในพิธีนะครับ
จะอลังการขนาดไหนนะคะเราไปชมกันเลยนะคะเพื่อให้ไม่ให้เสียเวลานะคะไปชมกันเลยค่ะ
我们希望今年大家每天都可以玩得很开心，吃饱一点，然后也可以
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็
有非常美好的一天。
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
祝大家满脸笑容，圣诞节快乐！
เรียกได้ว่าเป็นงานสงกรานต์นะครับที่บรรยากาศโรแมนติกจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดงานบริเวณริเวอร์ไซด์นะครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีน้ำพุสวยๆนะครับที่เป็นไอคอนของไอคอนสยาม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คุณยังสามารถร่วมกันสาดน้ำให้ชื่นใจแบบปลอดภัยแบบมีความสุขกันได้ ตลอดทั้งวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึงเวลา 4 ทุ่มตรงกันในทุกๆวันกันอีกด้วย
So ladies and gentlemen, we have been using the resounding beat of drums and conch to officially launch this beautiful event, and hopefully you will come join us in pouring the water not only to each other but to the Buddha images, and then to be blessed in the beginning of Thai New Year, ladies and gentlemen. และผู้มีเกียรติทุกท่านคะการถ่ายภาพของเราแบ่งออกเป็น2ช่วงด้วยกันนะคะ นี่คือช่วงที่1ค่ะ
สำหรับพี่ๆสื่อมวลชนด้านหน้านะครับ ถ้าเกิดช็อตไหนที่ถ่ายเรียบร้อยแล้วขอความกรุณานั่งลงสักครู่หนึ่งนะครับ ให้พี่ๆด้านหลังได้เก็บภาพต่อเป็นทอดๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ
And of course, ladies and gentlemen, the celebration have just started, and we will be kicking off today's celebration with splashing water and at the same time with a mini concert that will happen very, very soon. ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ
เชิญมองกล้องตรงกลางได้เลยนะครับ ทุกท่านครับ ในโอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับผู้ร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีประกอบไปด้วย คุณปริมจิตจรุงพรครับท่านกรรมการรองเลขาธิการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญสู่ด้านบนเวทีค่ะ คุณสิงห์ลิ้มพิรัตน์ค่ะ รักษาการผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวค่ะ
ท่านต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณสุมาวงพันธ์ท่านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไอคอนสยามจำกัดครับ
ขออนุญาตในการกราบเรียนเชิญสู่ด้านบนเวที คุณบัญชาฉันทติโลกค่ะ ท่านกรรมการผู้จัดการโครงการสุขสยามค่ะ
ลำดับต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณเชิชวานแสงปรีดีกรท่านผู้อำนวยการฝ่ายสายงาน Credit Product Business Division ธนาคารกสิกรไทยครับ
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะ ท่านดร.อนุรุตว่องวานิชค่ะ ท่านประธานกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทอังกฤษตางูค่ะ
ลำดับต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณไพบูลย์สิมวราครับท่านผู้อำนวยการสายงานบริหารทั่วไป Director
Every year we gather here during Songkran. No matter where you are, no matter near or far, we'll spend time together with our family. The water pouring love will flow into our hearts.
水水水，情深佛有结缘，别别生气，别担心。烦烦烦，放下忧愁和麻烦，谁能带走恶缘？น้ำน้ำน้ำส่งน้ำพระให้ใจร่มเย็นละโลกให้เป็นละโลกให้ลง
Feel the happiness go. Together we'll have a beautiful time.
น้ำน้ำน้ำเล่นสาดน้ำ
部、泰国文化部、泰国观光局、政府公关部，感谢我们曼谷大都会管理局，感谢泰国商会，感谢开泰银行，感谢蛇牌，非常感谢沈天和、吴公标，感谢小老板，也感谢纳瑞亚曼谷包，感谢抖音，感谢暹罗乐城等单位。Thank you for the great collaboration in creating this wonderful celebration for not only Thai, but international community members as well.
วันนี้นะครับนอกจากช่วงของพิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการกันแล้วนะครับ ทุกท่านเรายังมีไฮไลท์อีกมากมายครับให้
So ladies and gentlemen，今天我们会以鼓声来揭开我们的活动。
ซึ่งสำหรับช่วงของพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ท่านประธานในพิธีนะครับจะทำการลั่นกลองลั่นฆ้องชัยให้กึกก้องสองแหล่งหล้า ให้ดังไปไกลระดับโลกครับกับการนำเอามรดกทางวัฒนธรรมไทยมาร่วมเชิดชูผสมผสานความร่วมสมัยสู่อนาคตให้คงอยู่สืบไปนะครับ
各位来宾，我想邀请大家一起跟我倒数，我们会从5数到1。We will start counting down very soon, ladies and gentlemen. Please together join me in the counting down. It's gonna start from 5 to 1, from 5 to 1.
ซึ่งเดี๋ยวเราจะช่วยกันนะครับนับถอยหลังไปการให้สัญญาณท่านประธานในพิธีนะครับทุกท่านครับ
好，ทุกท่านพร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมกันแล้วครับ ร่วมนับถอยหลังพร้อมกัน from
Five,
five four
four, three,
three
two,
two one.
น้ำน้ำน้ำเล่นสาดน้ำด้วยความสุขใจใครจากบ้านไปเรารักกัน รักรักรักด้วยความรักและความคิดถึง ดังนั้นจึงต้องผูกติดกัน
และนี่คือพิธีเปิดงานไอคอนสยามมหัศจรรย์เจ้าพระยามหาสงกรานต์ปี 2567 Thai Iconic Celebration รื่นเริงมหาสงกรานต์สานต่อตำนานมรดกโลกขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ
Ladies and gentlemen, the official celebration of our Songkran Festival have officially started. So let's come together and celebrate it right here in the heart of Bangkok at the Icon Siam.
เรียกว่าเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับการสาดน้ำสาดความสุขนะครับ เริ่มต้นกันแล้วที่ไอคอนสยามตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ 21 เมษายน
尊敬的各位来宾，我们的暹罗天地 Icon Siam 泼水节狂欢活动正式开始เริ่มต้นอย่างเป็นทางการอย่างสวยงาม。